สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะวันนี้แม่ไหมก็มีเคล็ดลับง่ายๆในการไล่ยุงนะคะช่วงนี้ก็ฤดูฝนแล้วค่ะน้ำก็ขังนะคะต้นไม้ก็เขียวงามเยอะมากๆเหมาะมากเลยนะคะที่ยุงจะไปวางไข่แล้วก็ทำให้ยุงเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยซึ่งก็เป็น อันที่นำมานะคะของโรคไข้เลือดออกนะคะโดยเฉพาะบ้านไหนนะคะที่มีเด็กๆแล้วก็ภายในบ้านก็มียุงนะคะแล้วก็เลี้ยงสัตว์ด้วยแล้วแม่ไหมก็มีวิธีง่ายๆในการไล่ยุงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะและนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้เลยนะคะก็จะมีขวดเปล่านะคะขวดน้ำเปล่าๆน้ำส้มสายชูนะคะยี่ห้อใดก็ได้มีลูกมะกรูดนะคะในนี้ก็จะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะซึ่งก็หอมมากๆนะคะเป็นสมุนไพรที่ แมลงไม่ค่อยชอบนะคะแล้วก็ ใบมะกรูดนะคะกลิ่นเขาก็หอมมากๆนี่แมลงก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ สบู่นะคะวันนี้เราก็จะใช้สบู่เป็นส่วนประกอบด้วยนะคะเพราะว่า ทั้งสบู่ทั้งน้ำส้มนะคะพอมาผสมกันแล้วก็จะเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ เพราะว่าน้ำส้มเนี่ยน้ำส้มสายชูเนี่ยก็ถือว่าเป็นกรดนะคะแล้ว เราก็เพิ่มความหอมด้วยสมุนไพรธรรมชาติเข้าไปอีกทีหนึ่งค่ะเดี๋ยวตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไหนก็จะ ทำแค่นี้นะคะ นี่ค่ะแม่ก็จะทดลองแค่นี้นะคะแล้วเราก็ บีบน้ำก่อนเลยนะคะบีบน้ำให้ออกมาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ และนี่นะคะแม่ไหมก็จะใช้สบู่ด้วยนะคะ สบู่นี่ก็คือกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะเนี่ยเราก็หั่นเลยค่ะ หั่นใส่เลยนะคะ ก็จะหอมค่ะ กลิ่นนี้หอมมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะเพียงเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่เราได้สบู่แล้วแม่ไหมก็จะ เพิ่มความหอมนะคะด้วยใบมะกรูดเลยค่ะ นี่ค่ะที่บ้านปลูกมะกรูดไว้นะคะนำมาทำเลยค่ะ นี่นะคะเพียงเท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ ตัวต่อไปนะคะแม่ไหมก็จะมาใส่นะคะ โอเค น้ำส้มสายชูนะคะ เล็กน้อยค่ะ นี่นะคะโอเค กวนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เพียงเท่านี้ก็คือหอมมากๆเลยนะคะเนี่ย แค่นี้ก็ ไล่ได้แล้วนะคะ โอ้ยหอมค่ะ ทีนี้แม่ไหมก็จะมาตัดขวดนะคะนี่คือขวดนะคะ ก็จะพับๆนิดนึงนะคะแล้วเราก็มาตัดเลยค่ะ นะคะตัด ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ก็จะมาเอานี้ใส่เลยนะคะนี่ ใส่ไปเลยค่ะ หลังจากที่ เราได้แบบนี้แล้วนะคะแม่ไหมก็จะทำการ เอาขวด น้ำนะคะ นี่ค่ะมาทับซ้อนแบบนี้นะคะ นี่เรียกว่าให้ยุงบินเข้าไปแล้วก็ออกไม่ได้เลยนะคะ ป้องกันนะคะ สัตว์เลี้ยง เข้าไปกินด้วยค่ะ หรือใครจะไม่ปิดก็ได้นะคะเดี๋ยวตามเอาไปดูนะคะเราจะไปวางไว้ตรงไหนเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะในบ้านนะคะตามมุมมืดๆแบบนี้เลยนะคะข้างโต๊ะอาหารแบบนี้เลยค่ะเอาวางไว้แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ พอยุงได้กลิ่นนะคะ <laughs> ยุงก็จะไม่มานี่แหละค่ะทำไมแม่ไหมต้องเอาอันนี้ปิดไว้ด้วยนะคะเพราะว่ามีน้องแมวค่ะ เราก็ต้องป้องกันนะคะน้องแมวจะไป เล่นไปกินนะคะไปดมอย่างเงี้ยก็เลยต้องหาปิดไปอยากออกกล้องใช่ไหมคะเนี่ยโอ้โห น้องแมวนะคะดื้อมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะเพราะว่าเราเลี้ยงสัตว์ไว้ภายในบ้านนะคะถ้าจะฉีดพ่นยากันยุงนะคะเราก็กลัวน้องแมวเป็นอันตรายด้วยค่ะ นี่ค่ะโอ้โหกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะลองทำดูนะคะวิธีง่ายๆในการไล่ยุงนะคะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ